ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่ฉันได้เจอกับภูเขาอะไรบางอย่างเข้า จึงตัดสินใจจะเข้าไปดู เผื่อว่าจะมีข้อมูลบางอย่างที่จะมาช่วยแก้ไขเรื่องเห็ดนี้ได้ อ่าใช่ ที่นี่มีเรือชมวิวด้วยนะ ล่องไปรอบๆเกาะภูเขานี้ อ่ามีอุโมงค์แก้วที่เป็นสไลเดอร์เยอะ มันไหลเร็วอยู่เนี่ย แล้วก็มีเจ้านี่ด้วย โอ้ my god โอ้ น่ากลัวมาก มันคือสไลเดอร์น้ำนะ มันแค่รถไฟเหาะหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มีอันนี้ด้วยล่ะ และหลังจากนั้นฉันก็ได้เจอกับ
เฮ้ย นั่นมันวงเวทอะไรอะตรงนั้น เฮ้ย นี่มันตัวอะไรอะ เห็ด เห็ดเหมือนกันนี่นะ มาจากไหนล่ะเนี่ย โอ้ โอ้ย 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย นี่ต้องสู้เหรอ ต้องสู้ ต้องสู้ นี่ เอ้ย ว้า ว้า โอ้ย เฮ้ย มานี่นะ อย่าหนี เฮ้ย นี่นี่โอ้ย โอ้ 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 กระเด็นทั้งคนทั้งเห็ดเลย ไม่ใช่สิ ตอนนี้ฉันก็เป็นเห็ดเหมือนกันนี่นะ แล้วแต่ว่าเจ้าเห็ดประหลาดนี่มาจากไหนล่ะเนี่ย นี่นะ โอ้ ลอย ลอย นี่ เออ เออ โอ๊ย เฮ้ย มานี่นะ หยุดเดี๋ยวนี้ อ้า ดูเหมือนว่าจะทำอะไรเจ้าเห็ดนี่ไม่ได้เลยอะ ทำไงดีอะ เฮ้ย ทางนั้นก็มีเห็ดแปลกๆโผล่มาอีกแล้ว สีแดงเลย ว่าแล้วที่นี่มันต้องมีอะไรอยู่จริงด้วย น้อย หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเห็ดสีแดง พวกแกเป็นคนทำให้ฉันเป็นแบบนี้ โอ้ ใช่ไหม
โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว พอลงมาตรงนี้แล้ว ทำไมเห็ดเต็มไปหมดเลยอะเนี่ย เห็ด ช่วยด้วย ฝูงเห็ดบุก เจ้านายขึ้นไปบนเขาด้วยอะ
อยู่ตรงนี้นะ นี่ บอกฉันเดี๋ยวนี้ว่าพวกแกมาจากไหนเออ นี่ ไหน มาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ โอ้อุ้ยเย่เย่เย่ โอ้ยโอ้ย
เจ้าพวกนี้มันโหดจริงๆ
เฮ้ยยี่ยี่ยี่เออ เออ
ไม่ได้การละ ต้องกลับไปเอารถ รถของฉัน มาเร็ว แต่ว่างานต้องโดนฉันกำจัดให้สิ้นซาก เจอแน่ รอฉันก่อน เจ้าฝูงเห็ดยักษ์ ไปเลย ไป รถฉันอยู่นี่ บอกเลยว่า เละตุ้มเป๊ะและเละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวเลย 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 ปาบ มา มา ก็มาดิ อุ้ย เห็ด เห็ด เห็ดระเบิด เอื้อ โอ้โหโดนตัวเอง โดนตัวเองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปบนสะพานยังไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเอื้ออ้าวโดนชนก็เละเหมือนกันเหรอเนี่ย เจ้าพวกนั้นขึ้นไปบนสะพานอะ เราต้องหาทางเอารถเข้าไปข้างในนั่น ว่าแต่เอาเข้าไปยังไงอะ ทางเข้า ทางเข้ารถอยู่ตรงไหน น้อยแน่ คิดจะหนีเข้าไปข้างในอย่างนั้นเหรอ นี่ออกมาสิออกมา ออกมา นั่นอืมเละเละเลยเละ วนรถกลับวนรถกลับอีกทีนึง มาออกมา ออกมาเจ้าพวกเห็ด พูดกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม อ้าวหมดแล้วเหรอ แล้วพวกเห็ดที่หนีขึ้นไปข้างในนั้นล่ะ ไปไหนแล้วอะฉันเห็นว่ามีเห็ดหนีเข้ามาในนี้ด้วย เฮ้ยอะไรอะนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห เห็ด เห็ดเต็มเลย เดี๋ยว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  นี่มันลานดงเห็ดอะไรเนี่ยโอ้โห สารพัดเห็ดเฮ้ยมาทางนี้แล้วอ้วอ้วเอ้ยเอ้ยเอื้อเอื้อ โอ้ยโอ้ยไม่ได้จะลงรถไม่ได้จะลงรถเอ้ยอ่าเออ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 โอ้ยเยอะมากเลยอะเห็ดมันเยอะแยะไปหมด เดี๋ยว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 อย่ามาทางนี้ โอ้ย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 เห็ดปล่อยพลังเดี๋ยวเห็ดปล่อยพลังได้ยังไง โอ้โอ้ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเฮ้ยมันนี้มันนี้เรียบร้อย แต่ฉันจำได้ว่ามีเห็ดหนีออกไปข้างนอกด้วยนะ เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีอีกหรือเปล่าเนี่ยมีลานอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยอะ เฮ้ยโอ้โหเห็ดเห็ดเห็ดบานเห็ดมาจากไหนอีกแล้ว โอ้โห เยอะมาก นี่เออสู้กันสู้กันซะหน่อยอ้วอ้วอ้วโอ้โหเห็ดเห็ดสู้เห็ดสู้เห็ดชนรถ อีนี่นี่ไอ โอ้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  โอ้ยแต่เจ้าเห็ดพวกนี้ไม่พูดอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย มาถึงก็ยิงเลยมาถึงก็ใส่ยับสู้สู้กันอย่างเดียวชุบกันแล้วชุบกัน หรือว่าเจ้าเห็ดพวกนี้จะเป็นแค่เห็ดลูกน้องอ่ะ มันต้องมีเห็ดราชาด้วยแน่ๆเลย หมดยังยังเหรอยังเอ้ยเอ้ย เออ โอ้โหโอ้โห อีไอ้ เฮ้ยโอ้โห เจ้าเห็ดฟ้าตัวนั้น นี่แน่ หมดหรือยังนะ อุ้ยนั่นเหลือเหลืออีกเหลืออีกตำ ดูเหมือนว่าจะหมดแล้วหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วแหละนะ ทางนั้นมีทางไปต่อด้วยอะ รีบไปดีกว่า ฮึบ อุ๊ย อะไรอะ ที่นั่นคืออะไร ฉันเพิ่งรู้ว่าเมืองของเรามีอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะ อะไรเนี่ย เออ เบรกเบรกเบรก ม้างั้นเหรอ มีม้าอยู่ด้วย ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย แล้วก่อนนะ เราขอจอดม้าของเราด้วยแล้วกันนะ จะได้เดินสำรวจได้ โห ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยอะ ปราสาท นี่มันปราสาทโบราณอย่างนั้นเหรอ ใหญ่มากจริง ในนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ ไม่งั้นน่ะ ตรงทางเข้าอ่ะ จะมีบรรดาฝูงเห็ดอยู่ขนาดนั้นได้ยังไง จริงไหม มันต้องมีอะไรแอบซ่อนอยู่ในนี้ แน่ๆเลย ตรงนี้เป็นสวนเหรอ มีบ่อน้ำด้วยอ่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ มันก็มีเห็ดอยู่ข้างหน้าเยอะแล้วอ่ะ ทำไมในนี้ไม่มีเห็ดเลยล่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ อยากจะรู้จริงๆว่าในนี้มีอะไร ถ้าเข้าไปแล้วเราอาจจะเจอจักรพรรดิเห็ดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเจอแล้ว คงขอให้เขาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้เราฟังได้ เขาน่าจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรา แต่ทีนี้ก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะเป็นศัตรูกับเราไหม คิดหนักเลย ยังไงก็ ถึงข้างนอกนี้จะดูไม่มีอะไรก็เถอะ แต่ต้องระวังเอาไว้แหละนะ เอาเป็นว่าเข้าไปดูข้างในซะหน่อยดีกว่า ตรงนี้มีที่นั่งด้วยอ่ะ เป็นที่ที่เฝ้ายามทหารหรือเปล่า ปราสาทนี้จะมีอะไรอยู่กันแน่นะ ฮึบ